ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3
ปีการศึกษา 2566 ด้วยความยินดียิ่งครับ
ผู้ขอรับการประเมิน นายวรุษ ทองประภา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2540 อายุ 25 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านนาคำ ตำบลช้างมิ่ง อำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนวัดราชสโมสร อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีครับ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าจบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองโดก นาคำนนทาส จังหวัดสกลนคร ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนพนาวุฒาจารย์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระดับปริญญาตรี จบจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งครับ ประวัติการทำงาน ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนวัดราชสโมสร อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ด้านการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติการสอน
รวมชั่วโมงสอน 20 คาบต่อสัปดาห์ ดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ
ซึ่งในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายงานดังต่อไปนี้ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการรายงานผลการปฏิบัติงาน การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มใน 2 องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน และองค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงานครับ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัย และการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และผู้อื่น เช่น การพูดจาไพเราะ มีสัมมาคารวะ อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติตนตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน ยุติธรรม ละเว้นวินัยที่เป็นข้อห้าม และปฏิบัติตามวินัยอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมและปฏิบัติตามกิจกรรมทางศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม สนับสนุนแรงกายและทุนทรัพย์ เพื่อทำนุบำรุงศาสนาอยู่เสมอ ให้ความสำคัญกับการเข้าร่วมการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทางประเพณี วัฒนธรรม และศาสนาที่ท้องถิ่นและชุมชนจัดขึ้น ข้าพเจ้าตระหนักถึงความสำคัญของการเข้าแถวเคารพธงชาติ และร่วมพิธีกรรมหน้าเสาธงทุกเช้ามิได้ขาด จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้ามีความเต็มใจในการให้บริการแก่ผู้รับบริการเพื่อบริการชุมชนและสังคม องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าเข้ารับการอบรม สัมมนา ประชุมทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปรับตัวให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เพื่อปรับปรุงการจัดการเรียนการสอนให้ทันต่อยุคสมัย ศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสาร และเข้ารับการอบรมการใช้เทคนิคใหม่ๆอยู่เสมอ เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู กระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม ข้าพเจ้าให้ความรัก ความเมตตา เอาใจใส่ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา และให้บริการกับผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ประพฤติตนตามคุณธรรมขององค์กร และปรับตัวด้านบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ปฏิบัติงานกับผู้อื่นอย่างเต็มความสามารถ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถทำงานเป็นทีม และทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม โดยรักษาผลประโยชน์ของส่วนรวมร่วมกัน ช่วยกันรักษาความสะอาด โดยทิ้งขยะให้ถูกที่ ปิดไฟ ปิดพัดลม ทุกครั้งที่ใช้งาน หากนักเรียนทำผิดจะใช้การว่ากล่าวตักเตือนและชี้แนะให้เห็นถึงข้อดีและข้อเสียของการกระทำนั้น ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจิตอาสา มุ่งมั่นในการทำงาน และยึดหลักประชาธิปไตยในการดำรงชีวิต องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าน้อมนำหลักปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน ส่งเสริมหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้เกิดขึ้นกับนักเรียน เช่น ให้นักเรียนรู้จักอดออมเงินและเห็นคุณค่าของเงิน เพื่อใช้เป็นทุนการศึกษาของตนในอนาคต หรือใช้เป็นเงินสำรองในยามฉุกเฉิน นำหลักปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย โดยประกอบอาชีพด้วยความถูกต้อง ก่อนจะดำเนินงานใดจะต้องคิดให้รอบคอบ เตรียมตัวให้พร้อม รับการเปลี่ยนแปลงต่างๆอยู่เสมอ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างและส่งเสริมให้นักเรียนประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ก่อนออกจากห้องเรียน ปิดไฟและปิดพัดลมทุกครั้ง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต เช่น มีความรอบคอบในการใช้ชีวิต ไม่ใช้เงินเกินตัว วางแผนออกจากบ้านเพื่อให้มาถึงโรงเรียนทันปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้ามาโรงเรียนแต่เช้า ปฏิบัติหน้าที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ เข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลา องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ เรียนรู้และศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อจะได้ทราบความต้องการสภาพสังคม เศรษฐกิจ ครอบครัวของนักเรียนเป็นรายบุคคล แล้วนำผลที่ได้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ตอบปัญหาและข้อสงสัยของผู้เรียนทุกคนด้วยความเต็มใจ และเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้เรียนในทุกๆเรื่องที่มีความสามารถในการให้ปรึกษาได้ ส่งเสริมการค้นคว้าความรู้ด้วยตนเอง และกระตุ้นให้ผู้เรียนแสดงความคิดเห็น และอภิปรายร่วมกับผู้เรียน ในประเด็นเกี่ยวกับสังคม การประพฤติปฏิบัติตนที่ดีอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าอุทิศเวลาให้กับทางราชการในการปฏิบัติหน้าที่ งานสอนทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการ เสียสละเวลาและทุนทรัพย์ส่วนตนในการจัดทำสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้เต็มตามศักยภาพของตน องค์ประกอบที่ 1 ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าส่งเสริมอาชีพครูให้ก้าวหน้า เช่น พูดแนะแนวสอดแทรกในขณะสอน เกี่ยวกับการประกอบอาชีพกับนักเรียน แนะนำอาชีพครู ยกย่องเกียรติศักดิ์ศรีของวิชาชีพครู ให้นักเรียนเกิดความศรัทธาในวิชาชีพครู มุ่งมั่น ทุ่มเท ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อพัฒนาวิชาชีพ และความรู้ความสามารถของผู้เรียน ให้เป็นที่ยอมรับของสังคมอยู่เสมอ จัดทำสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างรอบด้าน และหลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการและความแตกต่างระหว่างบุคคลของผู้เรียนแต่ละระดับชั้น และแต่ละวัย ปฏิบัติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และองค์กรวิชาชีพ มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม และต่อวิชาชีพ โดยไม่หวังผลประโยชน์ส่วนตัว ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และยึดมั่นปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างเคร่งครัด เช่น ปฏิบัติตนต่อนักเรียนด้วยความสุภาพและการแต่งกาย ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนบกพร่องให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ จัดทำเป็นแผนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามกระบวนการ Active Learning ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้เทคนิคการสอน และรูปแบบการสอนที่หลากหลาย เน้นการปฏิบัติ และการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยคำนึงความสามารถ ความรู้พื้นฐานของผู้เรียน และความต้องการของผู้เรียนเป็นหลัก และอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ของผู้เรียน ออกแบบและเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนบรรลุตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ใช้ระบบเช็คชื่อจากการประยุกต์ใช้แอปพลิเคชัน Plickers เพื่อลดระยะเวลาในการเช็คชื่อ ในการเข้าชั้นเรียนของผู้เรียน และเพิ่มเวลาในการจัดการเรียนการสอนให้มากขึ้น ใช้แอปพลิเคชัน แพลตฟอร์ม และอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และดำเนินงานในสถานศึกษา เช่น การใช้ Google Drive จัดการงานด้านเอกสารอย่างเป็นระบบ การใช้แอปพลิเคชัน ClassDojo สะสมคะแนนเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน การใช้เว็บไซต์ Canva ออกแบบงานด้านกราฟิก เช่น ออกแบบสื่อนำเสนองาน ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลในการจัดการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วย เสร็จสิ้นแล้ว ได้ทำการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ในแต่ละหน่วย ไว้ท้ายแผนการจัดการเรียนรู้ และทำการศึกษา หาสาเหตุ และหาปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยนั้นๆ เพื่อนำมาปรับปรุง พัฒนาการจัดการเรียนการสอนครั้งต่อไป องค์ประกอบที่ 2 ด้านที่ 2 การบริหารการจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศการเรียนรู้ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยออกแบบห้องเรียนที่ทำให้ผู้เรียนรู้สึกอบอุ่น ท้าทาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับผู้เรียน และระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียนด้วยกัน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเริ่มจากกระบวนการให้คำปรึกษากับผู้เรียนที่มีปัญหา ทั้งในเรื่องส่วนตัว และเรื่องการเรียน ข้าพเจ้าอบรมสั่งสอนผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรับผิดชอบ มีน้ำใจ เสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม องค์ประกอบที่ 2 ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาหาความรู้และวิทยาการใหม่ๆ เกี่ยวกับการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ตนเองมีความรู้ความสามารถ และมีทักษะที่พร้อมจะถ่ายทอดให้กับผู้เรียน มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยเข้าร่วมการ PLC กับกลุ่มเพื่อนร่วมวิชาชีพ ในการแก้ปัญหาพฤติกรรมของผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ โดยยึดหลักความเสียสละ ความมีน้ำใจ และการปรับตัว เพื่อให้อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข องค์ประกอบที่ 2 ด้านที่ 5 งานกิจกรรม ตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับภาระงานของสถานศึกษา ทั้งงานบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานบุคคล โดยการสอบถามจากคณะครูในโรงเรียน และบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อการมีส่วนร่วมในงานของสถานศึกษา และสามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเต็มที่ องค์ประกอบที่ 2 ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้ามีทักษะในการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษในการสื่อสารค่อนข้างดี และสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอการปฏิบัติงาน และให้คำแนะนำการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม
ครั้งที่ 3
ตำแหน่งครูผู้ช่วยของนายวรุษทองประภา ด้วยความยินดียิ่งครับ